ช้าๆนะ เปิดไฟเลี้ยวให้ดูหน่อยดิ เดี๋ยวเปิดเลี้ยวอีกที่ข้างนี้ดิ เอาบีบแตรหน่อยดิ อ๋อโอเคเอาไป ช้าๆนะเอาเกียร์หนึ่งพอนะ ค่อยๆออกตัวปลดเบรกยังปลดเบรกไป พุ่งพุ่งพุ่ง เรียนแล้วต้องสอบสอบแล้วต้องขี่
มันไม่มีแบบบึ้นบึ้นบึ้นอ่ะ
เอามาเลย มีระยะเบรกได้มีระยะมาเลย ตอนนี้ไม่มีเบรก mechanic นะเบรกไฟฟ้าอย่างเดียวอ้าว